เรื่องระบบบริการตรวจสอบสิทธิค่าชดเชยเบื้องต้น Check Severance Pay สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ โควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกในวงกว้าง สถานประกอบกิจการหลายแห่งต้องปิดกิจการลง เกิดปัญหาการเลิกจ้างลูกจ้างมากมาย ส่งผลกระทบถึงสิทธิค่าชดเชยที่ลูกจ้างพึงมีสิทธิได้รับตามกฎหมาย แม้สถานการณ์ปัจจุบันจะคลี่คลายลง แต่ก็ยังพบว่าสถานประกอบกิจการหลายแห่งคงได้รับผลกระทบต่อเนื่องในเรื่องคำสั่งซื้อที่ลดลง กระทบต่อกระบวนการผลิตและโครงสร้างองค์กร และเป็นสาเหตุให้ต้องลดจำนวนพนักงานลงเพื่อประคับประคองการดำเนินธุรกิจให้อยู่ต่อไปได้ จากข้อมูลสถิติการให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ตั้งแต่ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่า มีผู้ขอรับคำปรึกษาเกี่ยวกับสิทธิตามกฎหมายแรงงานกรณีค่าชดเชย จำนวน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด คน มีการยื่นคำร้องทุกข์ต่อพนักงานตรวจแรงงาน เรียกร้องค่าชดเชย กรณีถูกเลิกจ้างและนายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยตามสิทธิที่ลูกจ้างพึงได้รับ จำนวน สี่สิบสาม แห่งต่อ สี่สิบเก้า คน โดยสาเหตุแห่งการเลิกจ้างมาจากการที่นายจ้างเลิกจ้างโดยความคิดเห็นส่วนตัว ใช้อารมณ์ ไม่เข้าข้อยกเว้นของกฎหมาย บางกรณีเกิดจากลูกจ้างมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หรือมีการกระทำความผิดร้ายแรงจนเป็นเหตุถูกเลิกจ้างและไม่มีสิทธิได้รับค่าชดเชย เป็นต้น นอกจากนี้ยังพบว่าลูกจ้างที่ยื่นคำร้อง ไม่ทราบสิทธิค่าชดเชยว่าตนพึงมีสิทธิได้รับจำนวนเท่าใด ฝ่ายนายจ้างเองก็ไม่รู้ว่าตนมีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายเงินค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้าง หรือไม่รู้ว่าจะต้องจ่ายเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ เช่นกัน ปัญหาการเข้าไม่ถึงสิทธิหรือการรับทราบสิทธิประโยชน์ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นปัญหาที่สะสมมานาน การที่ลูกจ้างต่อนายจ้างไม่ทราบสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายของตน เกิดจากปัจจัยหลายอย่างได้แก่ หนึ่ง ความสนใจเป็นเรื่องของส่วนบุคคล เพราะแม้จะมีการประชาสัมพันธ์นำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ แต่การให้ข้อมูลดังกล่าว เป็นการให้ข้อมูลทางเดียวจากภาครัฐ หากผู้รับข้อมูล อันได้แก่นายจ้าง ลูกจ้าง หรือประชาชนไม่สนใจเรื่องดังกล่าวแล้ว ข้อมูลนั้นมักไม่เกิดประโยชน์ใดๆ สอง การนำเสนอข้อมูลของภาครัฐไม่ทันสมัย ไม่น่าสนใจ ไม่ตรงกับความต้องการของประชาชน
จากการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง ลูกจ้างในสถานประกอบกิจการมีความต้องการให้สำนักงานสร้างเครื่องมือในการคำนวณสิทธิ์เรื่องเงินค่าชดเชยเบื้องต้น สอง ลูกจ้างต้องการทวนสิทธิ์ที่นายจ้างจะต้องจ่ายให้ว่าถูกต้องหรือไม่ สามารถใช้เครื่องมือตรวจสอบสิทธิ์ดังกล่าวเบื้องต้นได้ อันเป็นการสร้างความมั่นใจให้แก่ลูกจ้างในการปฏิบัติตามข้อกฎหมายของนายจ้าง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนให้ความสำคัญในเรื่องการสร้างการรับรู้ถึงสิทธิ์ ให้ลูกจ้างต้องการทวนสิทธิ์ที่นายจ้างจะต้องจ่ายให้ว่าถูกต้องหรือไม่ สามารถใช้เครื่องมือการตรวจสอบสิทธิ์ดังกล่าวเบื้องต้นได้ อันเป็นการสร้างความมั่นใจให้แก่ลูกจ้างในการปฏิบัติตามข้อกฎหมายของนายจ้าง จึงพัฒนารูปแบบการให้บริการ โดยการสร้างเครื่องมือในการคำนวณสิทธิค่าชดเชย เพื่อตอบสนองความต้องการ และอำนวยความสะดวกให้แก่นายจ้าง สถานประกอบกิจการ ลูกจ้าง ที่สามารถเข้าการตรวจสอบสิทธิค่าชดเชยเบื้องต้น ทำให้ลูกจ้าง นายจ้าง และประชาชนทั่วไป สามารถเข้าถึงสิทธิได้ง่ายขึ้น ทันสมัย ข้อมูลถูกต้องแม่นยำ พัฒนาการเชื่อมโยงระบบให้การบริการ e-Service ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้อย่างต่อเนื่อง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อดำเนินการพัฒนารูปแบบการให้บริการ เรื่องระบบบริการตรวจสอบสิทธิค่าชดเชย เบื้องต้น เพื่อหาวิธีการ แนวทางพัฒนาและปรับปรุงรูปแบบการให้บริการของสสคลำพูน ให้สอดคล้องตรงกับความต้องการของผู้รับบริการ คณะทำงานจึงได้ลงความเห็นว่าควรใช้โปรแกรม Grid App ในการพัฒนาสร้างนวัตกรรม ระบบบริการตรวจสอบสิทธิค่าชดเชย เบื้องต้น เนื่องจากรองรับการใช้งานมากที่สุด และไม่มีค่าใช้จ่าย ได้มีการออกแบบหน้าเทมเพลตให้สวยงาม กำหนดรูปแบบวิธีการใช้งาน และทดลองการใช้งาน พบว่าการคำนวณถูกต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด โดยมีการสร้างและออกแบบหน้าตาเทมเพลตดูทันสมัย สีสันสวยงาม ดูสบายตา กำหนด format วิธีการใช้งานที่ใช้ง่าย ได้ผลการคำนวณที่ถูกต้อง มีการให้ผู้รับบริการได้แสดงความคิดเห็น แบบสำรวจความพึงพอใจในการใช้งาน และสามารถเชื่อมโยงไปยังระบบ e-Service ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กรณีต้องการยื่นคำร้องคอรเจ็ดเพื่อเรียกร้องค่าชดเชย สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ได้เปิดให้บริการระบบตรวจสอบสิทธิค่าชดเชยเบื้องต้น หนึ่ง เข้าผ่านเว็บไซต์ โดยการพิมพ์ลำพูน ดอท เลเบอร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และเลือกลิงก์แรก และคลิกเลือกที่เมนู ค่าชดเชย และจะพบกับเว็บไซต์ ตรวจสอบสิทธิค่าชดเชยเบื้องต้น สอง เข้าผ่านมือถือ On Mobile โดยการสแกนผ่านทาง คิว อาร์ Code
โดยนายจ้างลูกจ้างสามารถใช้ระบบเดียวกันในการตรวจสอบสิทธิค่าชดเชยดังกล่าว ด้วยวิธีการง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง นายจ้าง ลูกจ้างกรอกข้อมูลเงื่อนไขเกี่ยวกับการจ้างงาน อันได้แก่ วันเริ่มต้น วันสิ้นสุดสัญญาจ้าง และอัตราค่าจ้างสุดท้ายที่ลูกจ้างได้รับ รายวันและรายเดือน จำนวนกี่บาทจากนั้นกด Submit โปรแกรมระบบบริการตรวจสอบสิทธิค่าชดเชยเบื้องต้นจะคำนวณค่าชดเชยอัตโนมัติ แจ้งผลเบื้องต้นว่าได้รับค่าชดเชยจำนวนเท่าใด สอง หากลูกจ้างประสงค์ยื่นคำร้อง ก็คลิกเชื่อมโยงระบบ e-Service ยื่นคำร้องต่อเจ้าหน้าที่ได้ทันที หรือลูกจ้างนายจ้างต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถใช้ช่องทางติดต่อของ เฟซบุ๊ก สสค.ลำพูน
ได้รับการตอบรับจากผู้รับบริการ โดยปัจจุบันมียอดผู้เข้าใช้บริการแล้วจำนวน ห้าร้อยยี่สิบ คน และในจำนวนดังกล่าว มีผู้ให้ความพึงพอใจในการให้บริการของเรามากกว่าร้อยละ เก้าสิบจุดสองสาม จากจำนวนผู้ที่ตอบรับแบบสำรวจความพึงพอใจในการให้บริการทั้งหมดจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน โดยสำนักงานจะนำข้อเสนอแนะความต้องการอื่นๆ เพิ่มเติมมาปรับปรุงต่อยอดการให้บริการที่ดียิ่งขึ้นต่อไป
นอกจากนี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ได้ยังประชาสัมพันธ์การให้บริการ จากกลุ่มนายจ้าง ลูกจ้าง สถานประกอบกิจการไปยังกลุ่มเครือข่ายภาคี กลุ่มแรงงานนอกระบบ เพื่อให้การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การเข้าถึงสิทธิได้อย่างทั่วถึงยิ่งขึ้น ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาการให้บริการ สสค.ลำพูน คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน